หนูไม่รู้สิคะพระอาจารย์หนูไม่ได้นิยามตัวเองว่าคืออะไรคนก็บอกว่าหนูทำหน้าที่เป็นคนแฉเหรอเป็นมือปราบอลัชชีบ้างอันนั้นเป็นคนอื่นขนานนามให้หนูและหนูไม่เคยพอใจตำแหน่งใดๆพวกนั้นเพราะหนูไม่ได้ทำหน้าที่นี้หน้าที่เดียวหนูแค่ขับเคลื่อนเฉพาะบางครั้งบางเวลาที่หนูเห็นว่ามันเป็นจังหวะและมันเป็นประเด็น
อืม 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 อ่าฮะ อืม อืม
ที่หนูสามารถไปแสดงความคิดเห็นแล้วคนฟังอ่ะคือหนูทำอะไรหนูก็ดู
อืม
ไม่ได้ดูทิศทางนะคะดูเหมือนกันถ้าเราเข้าไปให้ความเห็นในช่วงนี้
อืม
อย่างเราเห็นกรณีเรื่องพระหลายรูปนะคะ
อืม
ถ้าแบบไม่มีประเด็นที่ทำให้คนตั้งคำถามหรือคนจุดประเด็นออกมาก่อนแล้วอยู่ดีเราไปพูดเนี่ยแทนที่คนจะฟังเราคนไม่ฟังหรอกค่ะเพราะว่าเขายังไม่ได้เห็นกับตาหรือเขายังไม่ได้มีข้อมูลหรืออะไรที่ชวนให้เขาอยากจะมองต่างหรืออยากจะเห็นต่าง
อืม อืม
เกี่ยวกับพระรูปนั้น
อืม
หนูก็ เลือกช่วงเวลาที่มันหนูคิดว่ามันสามารถทำให้หนูออกมาแสดงความเห็นได้แชร์ลิงก์ความเห็นหนูก็ทำ
อืม
ในช่วงบริบทนั้นๆแต่มันไม่ใช่หน้าที่หลักของหนูนะคะทุกวันนี้หนูไม่ใช่มีหน้าที่มีอยู่มีกินด้วยกันแบบมาแฉพระแล้วหนูแบบได้เงินเดือนไม่มีหนูไม่ใช่องค์กรทางศาสนาหนูไม่ใช่มือปราบอะไรใดๆทั้งสิ้น
อืม อืม แต่อันหนึ่งที่เห็นแล้วก็เป็นความชัดเจนที่น้องสื่อออกมาตลอดก็คือว่าเมื่อจังหวะที่ไม่ได้เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
น้องก็จะเขาเรียกอะไรเหมือนกับถ้าเกิดจับเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะมีกรอนที่บอกจับให้มั่นคั้นหมายให้วายวอด <laughs> คือถ้าจะจับแล้วก็ต้องเอาให้อยู่
แล้วหนูก็ไม่ได้ต้องการให้ใครวายวอดด้วยนะ
อ่า
คือหนูให้ทางเหมือนเคสกรณีล่าสุด
อือฮึ
พระที่นครสวรรค์
อืม
พอเขาลาสิกขาไปปุ๊บหนูไม่ได้ตามไปบทขยี้อะไรเขาเลยนะหนูไม่ได้ทับถมเขาเพราะหนูเป็นคนว่าอะไรชัดก็คือชัดเขาทำผิดหนูมีภาพชัดมีคนส่งให้มาหน้าที่ของหนูหนูเห็นว่ามีชาวบ้านเขาร้องเรียนมีเคสแบบนี้หนูก็มีหน้าที่เสนอข้อเท็จจริงเขาจะยอมรับหรือไม่ยอมรับคณะสงฆ์จะทำอะไรอันนั้นก็เป็นเรื่องต่อไปแล้วที่เขาจะทำ
อ่า อือฮึ อ่า อืม อืม อ
และหืนูก็มองแค่ว่าเขาผิดเพราะว่าเขาทำเรื่องนี้ในฐานะในสถานะที่เขายังเป็นพระอยู่เขาผิดเพราะว่าเขาทำเรื่องนี้ในความเป็นพระแต่ถ้าเขาออกมาจากความเป็นพระแล้วเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา
ม อืม เขาก็ยัง
เขามีสิทธิ์ที่จะทำเขาก็คืออุบาสกคนนึงเหมือนกับหนู
เออ
ไม่ใช่หน้าที่ของหนูที่จะต้องไปตามแบบ ข่มถุยเขาหรือว่าไปบทขยี้เขามันไม่ใช่ทางที่มันไม่ใช่วิถีที่คนพุทธที่ดีจะทำต่อกัน